เพื่อให้ทุกคนมั่นใจนะครับว่าการเป็นเจ้าของรถยนต์มือสองเนี่ยต้องผ่านมาตรฐานจริงๆนะครับที่ผมแผนให้เห็นคือโลโก้ของสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วซึ่งเต็นท์แก้วยูสคาร์นะครับเป็นสมาชิกของสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับเป็นโลโก้ของชมรมรถยนต์มือสองปทุมธานีผมเป็นเลขาของชมรมรถยนต์มือสองปทุมธานีครับเพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจถ้าเห็นคลิปนี้นะครับวันนี้จะพาลูกค้าทุกท่านมาดูรถนะครับ โปรโมชั่นทั้งร้านเหมือนกันนะครับคือออกรถ0 บาททุกคันนะครับผ่อนเริ่มต้นตั้งแต่ 4,000 กว่าบาทก็มีไปกันเลยครับอย่างคันขวามือผมนี่นะฮะเป็น NP 300 Navara นะครับคันนี้ออกรถ0 บาทผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาทปี 17 นะครับรถปีใหม่นะครับไม่น้อยนะครับผ่อนถูกด้วยนะครับมาที่ร้านนะครับสแกน QR Code นะครับ5 นาที 5 นาทีรู้ยอดเลยนะครับรถทุกคันมีรับประกันหลังการขายทุกคันมีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับให้ลูกค้ามั่นใจและทุกคันนะครับมีการตรวจมาตรฐานนะครับของบริษัทญี่ปุ่นนะครับรถของเราต้องเป็นเกรด 5 ดาวเท่านั้นทุกคันนะครับมาด้านซ้ายมือบ้างนะครับอย่างคันนี้ที่เห็นนะครับ เป็น Mitsubishi Attrage ปี 2019 นะครับสภาพสวยมากนะครับ เกียร์ออโต้ตัวท็อปคันนี้ใช้งานมาเพียงแค่ 27,000 กิโลเมตรนะครับคันนี้ผ่อนอยู่แค่ 6,000 กว่าบาทนะครับถัดมานะครับเดี๋ยวพามาดูกระบะอีก 2 คันนะครับเป็น D-Max นะครับ D-Max 2.5 SLX D-Max 2.5 SLX คันนี้ก็คือปี 06 นะครับแคปตัวเตี้ยคันนี้ผ่อน 5,000 กว่าบาทครับคุณลูกค้าส่วนด้านขวามือผมนะครับเป็น Go Series นะครับปี 08 นะครับ 2.5 SLX เกียร์แมนนวลเหมือนกันนะครับคันนี้ก็ออกรถ0 บาทผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวพามาดูอีกนะครับ ด้านซ้ายมือผมนี่ฮะ Mitsubishi Triton Mega Cab 2.5 GLX เกียร์แมนนวลนะครับคันนี้นะครับปี 2013 นะครับออกรถ0 บาทผ่อนเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเหมือนกันครับมาฝั่งนี้บ้างครับนิสสันมาร์ชนะครับเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์แมนนวลปี 2019 นะครับคันนี้ออกรถ0 บาทผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับใครว่างใครที่เห็นคลิปของผมนะเรียนเชิญที่ ร้านแก้วยูสคาร์ราชารถสวยนะครับเราอยู่ที่ถนนลำลูกกาคลอง 7 อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับยังไม่หมดแค่นี้นะครับด้านซ้ายมือใครหากระบะตอนเดียวอยู่ครับ Hilux Revo นะครับปี 2016 คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่ 7,000 กว่าบาทกระบะตอนเดียวเครื่องดีเซลนะครับรถใหม่ๆ อีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็น Vios นะครับ Toyota Vios 1.5e Auto Model Change นะครับปี 2014 คันนี้ก็ผ่อนอยู่แค่ 7,000 กว่าบาทครับออกรถ0 บาทเหมือนกันมีรับประกันหลังการขายทุกคันมีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ตลอด 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยนะครับสำหรับคันนี้นะครับอเมร่าปี 2012 คันนี้ผ่อนอยู่แค่ 4,000 บาทครับ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองออกรถ0 บาทเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพาไปชมอีก 2 คันนะฮะเป็น Eco Car นะครับจากค่ายนิสสันนะฮะ ไปเลยตากล้องนิสสันมาร์ชนะครับ นิสสันมาร์ชปี 2015 นะครับคันนี้ผ่อน 6,000 บาทครับ เกียร์ออโต้นะฮะรถสวยๆน้อยๆคันนี้ไมล์ 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับออกรถ0 บาทนะครับเป็นตัวหน้า V แล้วนะครับสวยๆเลยนะครับ ปี 16 นะครับ เป็น Suzuki Swift นะครับ 1.25 GL ปี 16 เหมือนกัน คันนี้ใช้งานน้อยมากครับ คันนี้ใช้งานมาเพียงแค่ 28,000 คันนี้ก็ผ่อน กันนะครับ และอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ อีกฝั่งนู้นนะฮะ ไปดูรถครอบครัวขนาดเล็กครับ Toyota Avanza สีขาวนะครับ ปี 2013 คันนี้ก็ออกรถ0 บาทนะครับ มีรับประกันหลังการขายทุกคันเหมือนกันนะครับ คันนี้ผ่อนอยู่แค่ 6,000 กว่าบาทเหมือนกันนะครับ สีขาวเกียร์ออโต้นะครับ ไม่ติดแก๊ส รถสภาพสวยเลยนะครับ วันนี้ท่านใดอยากได้นะครับเรียนเชิญที่ร้านแก้วยูสด์คาร์นะครับ ย้ำนะครับ รถของร้านเราผ่านการตรวจมาตรฐานจากบริษัทญี่ปุ่นทุกคัน ออกรถ0 บาทมีอยู่จริงนะครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ